ของขวัญจากชีวิตครับชาวราศีธนูปี 2569 นะฮะ เขาว่าของขวัญเนี่ยเป็นได้ทั้ง ของขวัญจริงๆนะครับหรือบางทีเป็นทรัพย์สินเงินทองนะฮะ หรือบางทีเป็นโอกาสนะครับ หรือบางทีเป็นความภูมิใจในสิ่งที่เราทำและสำเร็จนะฮะ หรือบางทีเป็นคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือแล้วแต่ว่า ราศีไหนมีดาวอะไรที่ถือว่าให้คุณหรือเป็นของขวัญของเรานะครับในปี2569เนี่ยเราจะได้รู้ว่าโอเค จะได้มีความหวังหน่อยนะซึ่งมันมาจริงๆนะครับเป็นปีที่ดีนะฮะ ปีที่หลายอย่างมันเริ่มมีการ ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับยกตัวอย่างครับเอาเริ่มเลยนะครับ ข้อแรกครับมันเป็นของขวัญเรื่องแรกคือเรื่องของ รายได้นะฮะจะมีรายได้ช่องทางอื่นนะครับเผื่อเพื่อนๆครับ อะไรที่เรา งานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะครับ ดูแล้ว มันอาจจะนิ่งๆหรืออาจจะขยับตามสเต็ปตามขั้นตอนของมันนะฮะ แต่มีโอกาสที่จะมีรายได้ทางอื่นเกิดขึ้นในช่วงจากนี้ไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี งานประจำอยู่แล้ว บอกได้เลยครับว่าสามารถหางานนอกหรือว่าหางานพิเศษได้นะฮะ ถ้าว่างานมันแน่นเดี๋ยวหาเวลาจัดสรร ใน การทำอะไรใหม่ๆของเราได้เองนะครับแต่ก็ให้ความการันตีด้วยว่าเราสามารถรับงานนอกได้แล้วมันมีดวงได้เงินพิเศษทางใดทางหนึ่งนะฮะ บางทีผมต้องบอกนะว่า เงินจากนี้ไปนะครับมันมีโอกาสได้เงินพิเศษที่ไม่ผูกพันกับที่เดิมหรือเส้นทางเดิม อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ฉะนั้น บางคนผมก็นึกถึงอย่างเรามีงานประจำถูกไหมฮะ เราอาจจะหางานออนไลน์เพิ่มหรือว่า หางานต่างถิ่นต่างแดนนะฮะงานเดินทางงานสวิตงานใช้ connection งานใช้คำพูดคำจา งานที่อาจจะไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะฮะอะไรก็ตามบางทีมันทำให้ เราเห็นช่องทางการเงินทางอื่นด้วยนะครับแล้วได้ทำสิ่งนั้นนะแล้วก็ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับหรือมีโอกาสที่จะได้ซื้อของถูกใจมากๆนะครับไม่ใช่ซื้ออะไรทั่วไปนะฮะ ฉะนั้นของขวัญอย่างแรกคือ มันมีข่าวดีเรื่องช่องทางการหาเงินพิเศษหรือหาเงินเส้นทางอื่นหรือหาเงิน บางคนอาจจะเป็น เงินก้อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินประจำ และเป็นเส้นทางการเงินใหม่ไม่บางทีอาจจะเป็นเส้นทางการเงินใหม่ใช่ แต่จะเป็นเงินที่ไม่ประจำแต่จำนวนค่อนข้างเยอะก็ได้นะครับ หรือบางทีมาเป็นรอบๆไปนะครับนี่แล้วแต่ว่าเราทำอะไรด้วยแต่ ของขวัญแรกคือเราจะภูมิใจเราจะสุขใจที่หาเงินได้เพิ่มนะฮะของขวัญชิ้นที่2นะฮะผมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเงินเหมือนกันนะ มีโชคนะครับ มีโอกาสมีโชคคุกฟลุกนะฮะใครที่แบบไม่เคย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำเร็จเลยใครที่ไม่เคย ได้เงินจากส่วนอื่น ถ้าไม่เหนื่อยไม่ได้ตังค์นะฮะเพื่อนเคยได้ยินถูกไหมฮะ ของเรานะครับ มีเหตุเรื่องของ ไม่เหนื่อยแต่ได้ตังค์ฮะ หรืออาจจะเหนื่อยน้อยได้ตังค์มากก็มีนะฮะ มันเป็นวันของเราบ้างมันเป็นทางของเราบ้างนะฮะ ฉะนั้นก็เลยบอกว่าโอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีที่จะหาตังค์รายได้ทางอื่นนะฮะโอเคมาแน่ๆแต่ผมเห็นชัดเจนอย่างนึงว่า มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษนะฮะไม่พอนะครับ มีโอกาสที่จะ ได้เงินจากฝีมือของเรานะครับ คราวนี้นะครับมีโชคฟุกด้วยนะแล้วก็อีกทางคือ ช่องทางการเงินที่มาจากฝีมือนะครับมาด้วยนะบางทีเราจะ หาวิธีได้เงินทางอื่นๆนะครับ คราวนี้ เราก็มาพ่วง ตอนจบของเงินที่เป็นกล่องของขวัญ พิเศษนะฮะ อย่างที่บอกว่ามีโชคฟุกนะครับ และมีโอกาสได้ซื้อของที่อยากได้มานานนะครับ เขาว่าซื้อของนี่มันต้องเป็นเงินของเราถูกไหมฮะแล้วมันเป็นโชคตรงไหนมันเป็นโชคเพราะว่าบางทีเราอยากได้มาตั้งนานแล้วเราเก็บเงินมาตั้งนานแล้วแล้วไม่เคยได้สักทีนะฮะบางคนอยากจะ ซื้อบ้านซื้อรถบางคนอยากจะซื้อที่ซื้อทางบางคนอยากจะซื้อเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามบางคนอยากจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่มันดูเวอร์วังอลังการในความรู้สึกเราที่อยากได้มานาน เห็นไหมครับมันเป็นโชคในเรื่องของการ หมุนและใช้เงินพิเศษนะครับและได้ซื้อของพิเศษนะฮะซื้อของที่เราคิดว่าเนี่ย นานๆจะซื้อ แบบนี้ได้สักทีนึงหรือรอคอยมาตั้งนาน สำเร็จแล้วหรือในการซื้อของที่อยากได้นะนึกออกไหมครับนี่คือสิ่งที่แต่ถ้าใครตัวนี้ ยังคิดไม่ออกซื้ออะไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาเองนะฮะ มีเวลานะครับตั้งปีเนี่ย แล้วมันเป็นดาวที่เด่นมากๆที่จะได้ของขวัญของรางวัลของอะไรพิเศษด้วยนะครับ แปลว่าข้อแรกนะครับคำว่าเงินหรือทรัพย์สินมันมีคำว่าได้เงินก้อน หรือได้ช่องทางการเงิน รายเดือนพิเศษใหม่ๆก็ได้หรือเป็น รอบๆไปก็ได้นะฮะแต่มันมีคำว่าได้แน่ๆนะครับมันก็ชื่นใจเนาะ เพื่อนๆครับบางอย่างเพื่อนๆอาจจะต้องนึกถึงเรื่องงานถูกไหมครับ บอกได้ครับว่าจากนี้ไปนะครับมีโอกาสนะครับได้ขยับขยายงานที่ทำไปในเส้นทางอื่นหรือไปในลายอื่น หรืออาจจะทำงาน พิเศษที่ออกจากนอกกรอบชีวิตตัวเองนะฮะ บางทีเราอาจจะมีงานใหม่งานหลายๆสาย หรือบางทีอาจจะมีบทบาทในการทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง มีความกล้าเราจะต้องมีการขวนขวายนะฮะแต่มันเป็นตัวการันตีว่าในสิ่งที่เรากล้าทำนะหรือขวนขวายเนี่ย มันสำเร็จนะมันสำเร็จนะนี่คือจังหวะดาวที่เด่นนะ ฉะนั้นที่เราแบบเหนื่อยยากลำบากทุกข์ท้อเหนื่อยจังเลย สุดท้ายสำเร็จนะครับนี่คือตัวการันตีว่า โอเคนะงานที่ทำนะครับ มันมีโอกาสที่จะขยับขยายแน่ๆออกจากกรอบชีวิตตัวเองแน่ๆ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับนี่คือจังหวะดาวที่เป็นเด่นนะฮะ แล้วอีกข้อนะครับในเรื่องการงานครับมีผู้ใหญ่เมตตาเฉยเลยนะฮะเพื่อนๆครับมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่หรือคนที่เรา แบบผูกพันหรืออาจจะมีใครที่แบบมาชักชวนทาบทามนี่ ก็ทำให้ เรามีโอกาสได้เงินเพิ่มขึ้นเรามีโอกาสได้หมุนชอบใช้ ในรายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามาอันนี้ก็ดีนะครับเผื่อเพื่อนๆมี ความคิดหรือไอเดีย ที่อยากจะหา รายได้ทางอื่นหรือที่อยากจะหาวิธีทำงานที่อยากทำ หรือหาคนช่วยเหลือนะครับฉะนั้นข้อนี้ข้อสำคัญเลยนะฮะขมวดปมเป็นก้อนใหญ่คือผู้ใหญ่เมตตา ได้งานพิเศษ และงานเราเติบโตขึ้น มีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่แบบชัดเจนมันเป็นของขวัญที่เราเหนื่อยยากลำบากมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมา มันมีบทสรุปนะครับหรือว่าอาจจะให้ รางวัลเป็นระยะ ในเรื่องของชื่อเสียง เรื่องของงานใหม่ๆเรื่องของความ สำเร็จเฉพาะเรื่องนะครับบางคนจะไม่แบบโอ้โหสำเร็จแล้วก็จบตัวอย่างไม่เหมือนหนังหนังบางทีมัน เหนื่อยยากลำบากมานะฮะทั้งชีวิตตอนจบ ก็ได้ตำแหน่งหรือรวย จบแล้วไม่ฮะอันนี้ ของเราชีวิตคนมันไปต่อถูกไหมฮะมันไม่ใช่ละครฉะนั้น ก็อย่างที่บอกว่ามันอัปเกรดตัวเองเรื่องงานแน่ๆ แล้วเราก็จะ ใช้ชีวิตในช่วงที่อัปเกรดจากนี้นะครับ ต่อยอดขึ้นไปได้อีกนะครับนี่แม้ความสำเร็จมันเริ่ม speed แล้วนะแต่ก่อนมันอืดๆหนืดๆเฉยๆ แต่ตอนนี้มันเริ่ม speed นะฮะนี่โอเคนะครับ อีกข้อนึงครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะ เลิก ทำงาน ที่อึดอัดนะครับงานหรือโปรเจกต์บางอย่างที่แม่มันทำให้เรา เสียเวลานะฮะมันทำให้เราเหนื่อยฟรีนะฮะวิ่งล้อฟรีตีรถตีตั๋วรถเปล่า แสดงว่าไม่เหนื่อยฟรีแล้วนะฮะแล้วก็สิ่งที่ทำมันเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ต้องลองผิดลองถูกบ่อยเกินนะฮะนี่ช่วงนี้จากนี้ไป เราจะหยิบจับทำอะไรก็ตามมันจะมีความชัดเจน แล้วก็มีคนช่วยเหลือ แล้วก็สามารถไปต่อได้เรื่อยๆ แล้วก็สามารถอัปเกรดชีวิตตัวเองแล้วก็การงานตัวเองขึ้นมาได้นะฮะต่อมาเรื่องความรักนะฮะอันนี้ชัดเจนครับคนโสดนะฮะมีเกณฑ์มีคู่เลยครับ จริงๆช่วงปีนี้ดาวพฤหัสโคจรเล็งนะฮะมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสถ้าโสดนะฮะมีโอกาสได้เจอและได้คุยปฏิสัมพันธ์ กับคนที่เรา ชอบคนที่เราผูกพันนะครับมันก็จะ มีสัญญาณบวกเรื่องของความรักนะฮะเผื่อมีความรู้สึกพึงพอใจในใครช่วงนี้คุยได้ครับมันสนิทกันไวมากเลยนะฮะในปีนี้นะ ความรักค่อนข้างหวือหวานะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้ดวงก็เสริมกันนะฮะปีที่ ดวงแฟนกับดวงเราเสริมกันนะครับเขาเดือดร้อนเราช่วยเหลือเขาหรือ เราเดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันนะฮะจังหวะดาวมันเด่น ในความเมตตาระหว่างกันเด่นในเรื่องของการไปไหนมาไหนหรือว่าเด่นในเรื่องของการช่วยบางเรื่องให้แก่กันและกันดวงมันเป็น เหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะดังนั้นมันก็ถ่ายเทพลังงานด้านบวกถ้า ใครสักคนหนึ่งเหนื่อยท้อล้าพลังงานด้านลบมันเกิด อีกคนนึงก็จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับก็ถือว่าโอเคนะถ้ามองในรูปแบบนี้ผมมองว่าความรักก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับข้อต่อมาครับ มีเกณฑ์ได้ย้ายงานนะฮะหรือว่าเดินทางบ่อยขึ้นนะครับ หรือบางทีอาจจะมี การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ปรับตกแต่งต่อเติมเคลียร์ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินนะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จ ฉะนั้นถ้าดูโดยรวม 1 ต้องเดินทางบ่อยขึ้นแน่ๆ ข้อ 2ทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านครอบครัว มากขึ้นกว่าเดิมนะครับดูแลหรือเราอาจจะเป็น เสาหลักหรือมีความโดดเด่นขึ้นนะครับในครอบครัวแล้วนะฮะเราก็จะ control สถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับคนยอมรับเรามากขึ้นประมาณแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมุมมองชีวิตนะฮะมันจะออกนอกกรอบตัวเองนะครับบางครั้งเราอาจจะรู้สึกอยากออกนอกกรอบแต่มันสุดท้ายมัน ไม่รู้ทำอะไรหรือว่าอาจจะมีความกล้าแต่จากนี้ไป รู้ว่าจะทำอะไรแล้วก็จะมีความกล้าในการที่จะออกนอกกรอบชีวิตตัวเองนะครับฉะนั้น มันจะมีช่วงเวลาที่ ตัดสินใจชีวิตตัวเองด้วยตัวเอง ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร บ่อยนักหรือว่า จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตบ่อยขึ้นนะฮะก็คือมีอะไรให้ต้องเลือกเจอทางแยกบ่อยขึ้นในปีนี้นะครับแล้วมักจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเสมอมันเป็นกล่องของขวัญที่สำคัญมากที่ เราไม่ต้องเสียเวลาไปกับใครไปกับอะไรไปกับสถานที่ไหนนานเกินเดี๋ยวจะรู้ว่าต้องทำอะไร ถึงแม้จะเหมือนกับขับรถหลงได้แป๊บเดียวก็เจอทางออกนะฮะฉะนั้นให้สบายใจได้นะครับว่ากล่องของขวัญใบสุดท้ายนี้ มันคือความมีโชคดีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ ของขวัญปี2569นะฮะสวัสดีครับ